ครับนอกจากการเดินหน้าพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้านะครับรัฐบาลก็ให้ความสำคัญนะครับในการวางระบบคมนาคมขนส่งอื่นๆด้วยนะครับการก่อสร้างถนนนะครับมอเตอร์เวย์สายใหม่ๆรวมถึงการขนส่งทางน้ำอย่างล่าสุดเองก็เตรียมที่จะเปิดให้บริการนะครับเรือโดยสารในคลองผดุงกรุงเกษมนะครับก็จะเริ่มนำร่องเดือนกันยายนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะคือนำร่องให้บริการกันก่อนนะคะจากท่าเรือหัวลำโพงไปที่ท่าเรือเทเวศระยะทาง 5 กิโลเมตรนะคะซึ่งการพัฒนาก็จะแบ่งเป็น 2 ระยะระยะที่ 1 ค่ะดำเนินการก่อสร้างท่าเรือใหม่ในคลองผดุง 1 ท่าเรือก็คือท่าเรือเทวราชกุญชรน่าจะแล้วเสร็จเดือนกันยายนนี้ระยะที่2นะคะก็จะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมขุดลอกดูดเลนในคลองนะคะแล้วก็ซ่อมแซมผนังเขื่อนต่างๆจัดหาเรือโดยสารเพิ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวการพาณิชย์น่าจะเริ่มเดินเรือได้นะคะในช่วงประมาณมีนาคม 2560 นายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญนะคะเพื่อมาช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรที่หนาแน่นค่ะ
ครับและวันนี้เองนะครับนายกก็จะเดินทางนะครับไปเป็นประธานในพิธีเปิดเดินขบวนรถไฟสายใหม่ด้วยครับเป็นรถโดยสารรุ่นใหม่เที่ยวปฐมฤกษ์นะครับเส้นทางกรุงเทพนครปฐมที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นความคืบหน้านะคะเดี๋ยวน่าจะได้เห็นความชัดเจนในช่วงของเดือนกันยายนนี้ค่ะ